บ่ยากเลยได้เองเลย เอาจังสิคือว่าตัดสินเลย มาก็บอกแม่น
บอก
ก็บ่ฮู้นะ
มานายฮาเหล็กเจอกับ เกียวโตนะครับ ตอนนี้เกียวโตได้เปรียบอยู่เด้อ
กล้องดีไหมครับเดี๋ยวสิ
53 53เอาบอผู้เดียวนั่น53
53 53แปดเอาไป300 600 600
มาเสิร์ฟเด้อมาเสิร์ฟ
โอ้ยมันจบแล้ว
อย่าออยเด้อไอ้เด้อ จัดหนักเลย
หันหน้าตะกร้อ
มีเด็กหน่อยถ้ามาสนามตะกร้อหันยังมาทางคนว่าพี่สนามตะกร้ออยู่ตรงไหน
เออ
ยังบอกเขาไปใส่บัตร
ไปกลางซอยอันนี้
อ๋อมันมานี่อยู่บอก
เฮ้ยกางเกงขาดด้วยว่ะ ไอ้ซันเบิ้งกางเกงขาดเลย
เออพม่า
พม่า
บ่ซัดน่ะ
เออพม่ามันเขามาหนี
สองคนบ่ มันยังเร็วจังวะ
บอกก็บอกนี่อยู่นี่กระเตะอยู่นี่กระเตะคือกัน
สองคนตะกี้น่ะ
โอ้ยไปเลย
มันนั่นบ่ ไอ้หาวิทย์จัดเลยเลย
ไอ้ไม่จัด
วิทย์
ฮะน้ำเปล่า
เอาละบ่ครับ
อาจารย์สองพ่อแค่นั้นแหละสามคน
ว่า2-1วะนี่
เฮ้ยมาทางพี่สนาม
จะมายกขึ้นมาจะไม้ตีหัว ก็ดีนะครับ
เอาอีกสองคนมาฟังนี่ อาจารย์ ฟังนี่อีกสองคนเลยบ่
จะไม้เสิร์ฟ
โอ้ย ถ่ายทำเลยนะ
อ้าวก็มองตาม
ตอนนี้มานะครับตะกร้อเดินสายมาจาก
มันโกงไม่ได้ไง
สายหนึ่งสายหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
กำลังทยอยเข้ามา
ตอนนี้ก็หมดไปหลายขวดแล้วครับ
หมดเวลากดหรือว่าหมดเวลาตังค์นะครับ ไม่รู้นะครับเหลี่ยมนี้ ไปตีที่ไหนมาไม่รู้นะครับ ไม่เสือมาเสียกี่ยกขึ้นแกตีหัวจะไม่ยกขึ้นจะไม่ตีหัวไม่ยอมนะครับเตะจน
นี่พวกไอ้ดังๆมาเตะนี่หมดนะ
2-3 นะครับ ตัวนี้ชิงเงินรางวัลกันที่ไม่มากนะครับชิงเงินรางวัลกันที่
จริง ดังมาเตะ ออกข่าวอ่ะ
1,200 บาท
พนันกันเลยคนมาดูเต็มเลยนะ
ที่ 3-2 นะครับ เถ้าแก่เลื่อนอ้าวเถ้าแก่ติดแง่งไม่ได้นะครับลูกนี้ เป็นไม้ไทยขาเหล็กนะครับได้เสิร์ฟ ลูกนี้เสิร์ฟแต่ก็
ออก
ออกนะครับ
ออกหรือลง ออกบ่ ลงบ่ ลงไปเฮาเนาะ
ออกเครียดตายหามันผู้เดียว้
โอ ย
ก็เครียดเป็นลมเนาะ
มันบ่เห็นเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
เอาเป็น
ไม่รู้มันต้องแยบผม
ขอโทษนะครับขออภัยนะครับนะ กรรมการบอกว่าลงนะครับ ไม้ขาเหล็กเสิร์ฟมาแล้วก็ที่ 5-2เถ้าแก่จับได้เถ้าแก่ยกขึ้นเถ้าแก่ตีหัวข้ามไปฝั่งนี้เป็นเถ้าแก่หมดทั้งคู่นะครับ
ช่วยยัง ช่วยยัง
เถ้าแก่จับได้เถ้าแก่ตีหัวเข้าไปอาจารย์ไหมทำไม
เรียบร้อยครับ ฟาวแล้วครับฟาว
อีกทีเดียวได้ครับได้เอา
เป็นฝั่งทางที่ไม้ขาเหล็ก 5-4 นะครับ แล้วก็เสีย
เชียร์อาจารย์ดีกว่า อาจารย์สู้สู้ อาจารย์สู้สู้
ซอยก่อน
ผมยกเต็มที่แล้วเมื่อกี้ อาจารย์รับไม่ได้ไม่ใช่อาจารย์แล้วเนี่ย
แล้วก็ดีนะครับ ตอนนี้ก็คือรอรับแขกอย่างเดียวนะครับ
อาจารย์ เอา35
เถ้าแก่กีออโต้เสิร์ฟไป
เสิร์ฟต่อ
ตะกร้อลูกนี้ตะกร้อ
แต้มเลื่อนเลยจังไดนี่
ออกนะครับ ก็อยู่ที่ 5-3 ชิงเงินรางวัลที่
5-3 เปลี่ยนเสิร์ฟ
1,200 บาท
เดี๋ยวมาดีกว่าเดี๋ยว
ไม้ขาเหล็กเสิร์ฟมาเถ้าแก่จับได้
เดี๋ยวมาดีก่อนบังกล้อง
เสียจิ๋วตีหัวข้ามมา
ลงเสิร์ฟต่อ 6-3
สงสัยเสียจิ๋วจะหมดแรงนะครับ
พี่ดาวเนี่ยมาเตะเปาะๆเลยนี้ได้เลิกงานมาเนี่ยมาผมเลย
แล้วก็อยู่ที่ 6-3 ไม้ขาเหล็กเสิร์ฟมาเสิร์ฟดี
สนุกสนานกันเนี่ย
ตีหัวข้ามไป
ดูข้างหนึ่ง
ไม้ขาเหล็กยกขึ้นไม้ขาเหล็กกระทืบ แล้วก็ดีนะครับ ไม้ขาเหล็กบอกว่าเหลี่ยมนี้ใครก็ได้ ไม้ขาเหล็กเสิร์ฟมา เสียจิ๋วแตกนะครับ แล้วก็ตีเวทไม่สูงนะครับแต่ตังเยอะบอกมาอย่างนี้ อ้าว
ใช่วันนี้ว่ามีมาแข่ง
เมื่อนี้ผมไม่เหลี่ยม
บ่
ครับผมเข้าไปแล้วเมื่อกี้บ่มี
จังหวะไม่บอกดังๆมายังมาเนาะพวกนี้เนาะ
<laughs>
เจอเด็กอายุ16เรียบร้อยแล้วเนี่ยจริงๆเจอเด็กอายุ16เรียบร้อยเนี่ย เอ้ยไม่16 13 ขวบ
แกกี้เสิร์ฟไป เสิร์ฟปั่นลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นคนแก่ทั้งคู่นะครับ
ครับ
ขึ้นมา แก่กีถูกหัวสอง
รั่วแล้ว
แปรข้ามนะครับ
ภาษายางกูยังไม่รอด
จะมายกขึ้นมาตีหัว ลูกนี้ตะกร้อดีนะครับ
แต่ว่าไปเล่นไปหลายนี่
ไมค์คาเหล็ก54บอกว่าเหลี่ยมนี้ใครก็ได้นะครับ ตอนนี้ ตะกร้ออยู่ที่9-4มาเล็กเสิร์ฟโยงมาเถ้าแก่ยกขึ้นไปเถ้าแก่ เสิร์ฟแปรข้ามตะกร้อออกนะครับ ตะกร้ออยู่ที่14 นะครับเสิร์ฟเถ้าแก่กีจับได้ยกขึ้นไปเถ้าแก่กี แปรไม่ข้ามนะครับลูกนี้เอ้าทำไงแล้วครับ
จับไม่อยู่ครับจับไม่อยู่ ลูกมันล้นครับจับไม่อยู่
อาจารย์
แกกียก ขึ้นให้เสียจิ๋วเสียจิ๋วทำอะไรครับเสียจิ๋วยืนหลับนะครับ
อาจารย์อย่าเสิร์ฟลูกหมุนเดี๋ยวอาจารย์เสิร์ฟเบา
แต่ก็แต้มเดียวเกมนะครับ11-4
ๆนั่นไง
เอาละครับ
บอกให้เสิร์ฟเบาๆไปเสิร์ฟลูกหมุน
ตอนนี้คือเป็นเถ้าแก่กีออโต้นะครับ เพชรเกษม68 รับซ่อมเกียร์ออโต้ทุกชนิดนะครับ
อาจารย์เอาดงๆนะอาจารย์เอาแบบนิ่มๆนะ
ไหนครับเอกเสิร์ฟมาเถ้าแก่กีเถ้าแก่กีเรียบร้อยดีครับ
เสิร์ฟแล้วลูกหมุนน่ะ